บทที่ห้า เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิวัตถุสมิง มหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิโลกตาตูหิเทวตาเยภุเยนะสานิปริตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุตวายะสวกายิกานังเทวานังอัต ถะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิโลกตาตูหิเทวตาเยภุเยนะสนิปริตาโหนติภควันตังสัทนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจจเกคาถาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยถาปิ นามาภรวาปุริโสสมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอมเมมะสุทาวาเสสุเทเวเสสุอันตรหิตาภควโตปุรุโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวาเอกมันตังอัตสังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคมันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังกังสุสาลิทีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิขันติปฏิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอบาสิจิตวาคีรังจิตวาปริทังอินทคีรังโอหัจจมัชเชชา เตจรันติสุทาวิมลาจักุมาตาสุทันตาโสสุนาคาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตคมิสสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายัง ปริปูริสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปริตาโหนติอัตถคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตมะระเยวะเทวตาสันนิปริตาหิอเหสุงเสยภาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตาทัตถามังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอเตตมะระเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายังนามามิเทววิ เทวสา เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนานามามิ ตังสุนาถะสาธุกังมโนกสิกโลภาสิสามิติเอวัมพันเตติเตภิกขุภควโต ปัจโจสุงภคว เอตทะจโว จะ สิโลกมนุสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสาสิตา เยสิตาคิลปังปหิทัตตาสมาหิตาปุถุสีหวะสีลันเน โลมะหังสาสัมพุโน โอทามะมะสุทธาวิวปนานาวิลาพิญโยปัจจันเตยตวาวาเนกาปิตวัฏเวตโตอมันตยิสถาสาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถภิกโวเตจาตมะกะลุง สุตวาพุทธศาสนาเตสัมปาละ ตุละหุอานังอมนุสสาสัทนังอเปเกทมทักขุง สหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสามัทธสสุงอเปเกตมัทธคุงทิสาสัพพาภูกาอหุงตัญจสัพพังอภิญญายะวิวัคิตวาจักุมาตโตอมันตยิสถาสาสเกสาวเนนะเตเทวกตาภิกตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุโภปโส สตหัสสาวยัคขาภุมมากาปิตวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวรัง จะสหัสสาเหวตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวรัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนายโตยัสสิสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวรัง อิเจเตโสละสะสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิสิโน โมรัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวรังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวรังกุมพิโรราชหิโกวิ เวปุ ลัสสะเนสนัง พิญโยนัง สัตหัสสังยักขา ปยิรูปาสติกุมพิโรราชหิโกโสภคสมิติงวนัง ปุริมันจัตติสังราชาตถาระโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสิสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสิสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจัตติสังราชาวิโลโหตปสาสติกุมภาธานังอธิปติมหาราชายสิสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทมนามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสิสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิบัญจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสิสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสิสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสิสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสิสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมัทธิสัง ทัตตะระโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรตติสังทิสัง จตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาตันทารมานาอัตสังสุวเนกาปิติวัตเว เตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเวนทุเวเนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกัมมเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุตโตจะมัตตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะโลสุริยวัจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธปาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนภาสา นาคาเวสาลา สหชัตตกากัมพลัสสตาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสิสิโนเอลาวโนมหานาคา โสปาคาสมิติงมนัง เยนาคาราเช สหสัสสา หารันติทิพาทิชาปักขิวิสุจักโข เวหายะสา เต วนะมัชฌตา จิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภิญญ ทตานัคคาราชามาสิสุปันนโตเขมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะยันตานาคาสุปันนาสรมนังกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตา ภาตโลวาสมัตเตเสเตอิทิมันโตยสิสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัน จะ ภริปุตานังสัพเพเวโรจมะมะกา สันในหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาขมุง สมัทโยภาททันเตภิกขุนังสมิติงมะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตตาขมุงวารุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสาสห เมตตากรุณายิกาอาคูเทวายสิสิโนทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสิสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติมนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขิตานิปุรคิตวาอาคูมันท วลาหกาวสุนังวสาโวเสโถโสปาคะปุรินทโททัสเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสิสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมคสิขาลิวะอ ลิทกาจโรชาอุมภมาปุปะ นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคู วาสวะเนสิโนทัสสิเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสิสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสตมา ขิทธาปทุสิกา อาคู อาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาโยจะโลหิตวาสิโน ปะละคามหาปะละคา อาคูเทวายสิสิโน สัสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสิสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสห โอทาตะไค หาปาโมขาอาคูเทวา วิจักขณาสทามัตตาหารัคชา มิสกายะ จะยะสิสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสติทัตติเตทัฏฐากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตจุติมันโตวันนะมันโตยสิสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตตกาจะยสิสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคู อัฏฐาคูปะนิมมิตาทัสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตจุติมันโตอนัมโตยสิสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงมนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันชุง เยจันเยจะเททิสาสหปวุฒชามคีลังโอตะคตินนมะนาสวัง ทักเขโมคะตลังนาคัง จันทวังอสิตาติตัง สุภมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติงมนังสะพัมมโลกานังมหา พัมมาพิติทิติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโส สเสถะลิสลาอาคูปัจเจกวัฏสโนติโน เตสัญจะมัชชโตอาคาหาลิโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพัมมะเกมามาเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันตถะพันธะลาเกนะพันธมัทุโว สมันตาปริเลถะมาโวมุญจิตถะโจจินัง อิติตถะมหาเสโน กันหะเสนังอเปสยิปานาปานินาตะละหะมหัจจะสลังกตวาเพระวังยะถาปวุโสสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจ จุทาวติ สังกุโทอาสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายะวิวักิตวาจักุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชนะถะภิกโว เอจาอาตมะกรุงสตวาพุทธศาสนังวีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสิสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ